สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนคุณแม่จะแช่เท้าและหลังแช่เท้าอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนแช่แม่รู้สึกว่าแม่ปวดน่องค่ะ ปวดน่อง
อืม
ปวดตามเส้น ยิ่งเวลาเดินจงกรมแม่จะมีปัญหาด้านขวา แต่พอแช่เท้าลงไปมันมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
มันมีพลังแบบดูด ตุ๊บ ๆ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  เหมือนกับว่า อืม มัน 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 รู้สึกได้อะค่ะ
อืม
พอแช่ลงไปแล้วมันรู้สึกว่าขามันดีขึ้นน่ะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่ก่อนแช่เท้ากับหลังแช่เท้าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ไอไอตอนไม่ได้แช่นะไม่เย็นอ่ะพอแช่ก็มันเย็นเจี๊ยบเลย
อืม เย็นเจี๊ยบแล้วตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายไหมคะ
ค่ะแต่รู้สึกก็ดีขึ้นเยอะ
ผ่อนคลาย อืมโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะก่อนคุณแม่แช่เท้ากับหลังแช่เท้าคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
พอแช่แล้วมันจะวิบวิบในท้องลูก
ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละลูก
แล้วหลังแช่เท้าล่ะคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะคะ
โล่งโต้งเลยจ้า
อืมโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ